สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี เอ Channel นะครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวครับผมนะครับ ได้เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกนะครับผมซุปเห็ดนะครับซุปเห็ดโคนนะครับหรือว่าเห็ดปวกโอ้ติดถนนพี่น้องเสียงอย่างดังเลยเด้อแล้วก็อันนี้จ่อมกุ้งหรือว่าส้มกุ้งนะพี่น้องอันนี้ส้มกุ้งที่อยู่ในโต่งที่ผมไปยามเมื่อวานเนี่ยแหละแต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นเอามาได้ก่อนหน้านี้แล้วตอนนั้นคือช่วงที่กุ้งลงก็คือกุ้งลงโดยเฉพาะเลยแล้วเพิ่นก็คัดมาเห็ดส้มให้ไว้ทาให้ผมกินพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันโอ้แนวกินมื้อนี้แนวกินแบบอีสานบ้านๆเลยนะครับผมแซ่บๆเลยเอ้ยอืมโอเคอ่า กินกันก่อนดิเดี๋ยวแบบนึงมาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องโอ้ซุปเห็ดซุปเห็ดโคนนะครับเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกกันละกับเห็ดที่ผมไปหาฮะละเอามาปนๆกันเลยพี่น้องอืมใบขิงครับอืมอืมเออมันหอมดีเลยเนาะอืมจะอีกกินอย่างเนาะพี่น้องเนาะน่ากินบ้านๆเท่ากับมีเท่านี้แหละง่ายๆอืมอืมหนพริกบ้านเท่าน่ะอยู่ข้างหลังจ่อมกุ้งพี่น้องจ่อมกุ้งอือหืออืมแซ่บๆเลยครับประเทศเองอือหือเสียงอยากดังนะเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ที่ถนนครับ คือเฮือนผมเนี่ยอยู่ที่ถนนตำเห็ดซุปเห็ดครับบ้านผมห้องซุปเห็ดอืมแซ่บๆเลยพี่น้องนี่เนี่ยโอ้มีแต่แนวกินนะครับเลยพาดพริกบ้านเขาคือเผ็ดอะอืมแซ่บๆเนาะ อืม อืม อันนี้ก็ผักแพรวอยู่ข้างๆ หอมผักเลย ผักนี่ที่ผมยิบกินเลยเนี่ยคือว่าเป็นไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับผมก็เลยยิบกินเลย ไม่สารเคมีฮดอยู่ประจำ อืม อืมจ่อมกุ้งคือแซ่บครับ มีกลิ่นของกุ้งเล็กน้อย อืม มีแนวแซ่บๆเลย มาบ่ายตำเห็ดตำเห็ดน้ำกันพี่น้องซุปเห็ด อืม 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 จ่อมกุ้ง ส้มกุ้ง อืม สุดยอดเลย อืมครับ ซุปเห็ดปวกพี่น้อง โอ้อันนี้เข้มข้นกว่า เผ็ดเผ็ดเผ็ดแบบนี้พี่น้องตาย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 เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม บักพริกบักพริกบ้านเฮามันเด็ดอีหลีพี่น้อง เผ็ดแฮง ตำเห็ดปวก เห็ดโคน แซ่บๆบักพริกหน่วย โพดโพด เผ็ดแห้ง ตาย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  ไม่เท่าต่ำนะครับเนี่ย <laughs> นี่มึงพักหาพักกินได้เลยเนี่ย มันหอมครับใบเนี่ยใบกิ่งมันจะหอมได้ยังไง ครับ เข้ากันเด้อกับพวกซุปพวกตำครับ หอมๆผมหมักเด้ใบขิง สุดยอด นะครับ เอาพี่น้อง แนวกินนำมาฝากพี่ต้อนน้องมันนี่ก็คือ จ่อมกุ้งกับซุปเห็ดนะครับผม แซ่บๆน้ำอีโพเอเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้อีพ่อเอศิลาขอโหลดตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็สิไปนั่งกินต่อนะครับผมแซ่บๆอยู่พี่น้องขับมันยาวไปหลายย่างพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมสวัสดีครับ